สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก แอดมินให้รูดอยู่ที่ สี่ กับ เจ็ด นะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับ สี่ ไม่มานะครับผมมาเฉพาะ เจ็ด นะครับผมมา ห้าเจ็ด ในรอบเฉพาะกิจ และก็ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ เจ็ดแปด สำหรับสายรูดนะครับผม แล้วก็มา เจ็ดสาม ในรอบปกติ สำหรับในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผมแอดมินจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมทางไลน์กลุ่มนะครับผมเมื่อวานเข้า หนึ่งสอง นะครับผมแล้วก็ หกสาม หกหนึ่ง ก็เด้งๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มินจะให้หยุดที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งกับสี่ หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปดนะครับผม สี่จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก และก็สี่เจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผมหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม หกหนึ่งสอง สามหนึ่งเจ็ด หกสี่สอง แล้วก็แปดสี่หกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ